เมื่อเกียนเวียดนามและเกียนอินโดนีเซียผนึกกำลังการพูดถึงประเทศไทยใน VNL สองพันยี่สิบสอง เกี่ยวกับวอลเลย์บอล วันนี้ผมคัดสรรคอมเมนต์สุดฮาและคอมเมนต์แปลกแหวกแนวมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าไม่มีเจตนาจะล่วงเกินประเทศใดระหว่างประเทศอินโดและเวียดนามนะ เป็นเพียงคอมเมนต์สุดฮาที่ผมคัดมาเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว OneMaster จะพาคุณไปรู้จักกับเขาให้มากขึ้น ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันดีกว่าครับ คอมเมนต์แรกเป็นชาวเวียดนามคนนี้มาคอมเมนต์บอกว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าพรพรรณเกิดปานนั้นเธอเป็นหัวหน้าและกัปตันทีม สิ่งที่ฉันไม่เชื่อนั่นก็คือทำไมเธอถึงพลิ้วได้ขนาดนั้น ทั้งที่ตัวเธออาจจะใหญ่ที่สุดในทีมแล้วซะอีก ไม่น่าเชื่อว่ากล้ามขาอันทรงพลังของเธอจะพาทีมไทยไปสู่ VNL ได้จนสำเร็จ จากนั้นก็มีชาวอินโดคนหนึ่งมาเสริมทัพของชาวเวียดนามคนนี้บอกว่า คุณคงไม่รู้อะไรสินะ ต้นไม้ใหญ่ที่ดีต้องมีรากฐานที่แข็งแรง เปรียบเสมือนพรพรรณนั่นแหละ สมแล้วที่เธอเป็นกัปตันทีม แม่ส่งเสริมกันได้ดีจริงๆเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทุกครั้งที่ฉันเห็นชัชชุอรโมกศรีลงเล่นแข่งในทัวร์นาเมนต์ คุณเชื่อหรือไม่จะมีพลังงานบางอย่างมานั่งข้างฉันเสมอ นั่นคือแฟนสาวของฉัน เธอชอบมองฉันด้วยสายตาอันไม่เป็นมิตรอยู่เสมอ เออผมว่าอันนี้น่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวระหว่างคุณกับแฟนคุณนะฮะ ไปเคลียร์กันเอาเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดคนนี้ได้มาคอมเมนต์ว่าชัชชุอรโมกศรี เธอทำให้ฉันแขนโตไปข้างหนึ่งโดยที่เธอไม่รู้ตัว ฉันเป็น เอฟ ซี เธอและติดตามเธอตลอด รักเธอมากๆบุ๋มบิ๋ม คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดว่า คุณเชื่อเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือไม่ พรพันธ์คือแจ็ค ยักษ์คือรัสเซีย และแน่นอนแจ็คจะต้องสามารถเอาชนะยักษ์ได้ ขอให้สู้ๆต่อไปนะแจ็คพรพันธ์ เอ่อ ตอนนี้พรพันธ์เปลี่ยนชื่อเป็นแจ็คแล้วหรอครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดคนนี้ได้มาพูดว่า ตั้งแต่ฉันดูทัวร์นาเมนต์การแข่งขันมาแมตช์ล่าสุดที่ไทยเจอกับจีน ตอนจบของทีมนั้น ฉันเห็นชัชชุอรนั้นลงไปนอนดิ้น ฉันตกใจนึกว่าเธอเป็นโรคหัวใจกำเริบ ที่แท้เป็นแค่มุกของเธอ ทำไมฉันรู้สึกแปลกประหลาดกับการเล่นมุกของชาวไทยแบบนี้กันนะ เออไม่ต้องแปลกใจครับ ผมก็ยังตกใจอยู่เลยครับ แต่นั่นเป็นความน่ารักของแมวน้อยชัชชุอรนะ คอมเมนต์นี้เป็นของชาวอินโดที่ได้มาตอบกับคอมเมนต์ล่าสุดนี้ว่า บ้าหรือยังไง เธอไม่มีทางที่จะเป็นโรคหัวใจได้ เพราะหัวใจเธออยู่กับฉัน คุณเข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังสื่อสารหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นเอามากนะครับ ควรไปหาหมอหน่อยนะ คอมเมนต์นี้เป็นของชาวเวียดนามได้มาคอมเมนต์ว่า คุณคงจะไม่รู้จักประเทศไทยดีพอสินะ พวกเขาไม่มีรสนิยมในการรับประทานสุนัขแบบประเทศเวียดนาม แต่ฉันไม่ได้ว่าคนเวียดนามไม่ถูกต้อง นี่เป็นเพียงวัฒนธรรมเท่านั้น ฉันรักคนไทยแต่ฉันยังไม่ชอบวัฒนธรรมเวียดนาม สรุปแล้วฉันไม่ชอบเวียดนาม เออ หมายความว่ายังไงกันล่ะครับเนี่ยงง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การคอมเมนต์ต้องเป็นมารยาทของการให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน ฉันไม่ชอบใคร ฉันไม่คอมเมนต์ แต่ฉันเกลียดเวียดนามและอินโดนีเซียทั้งคู่ ความจริงแล้ว ฉันไม่ชอบทั้งสองประเทศ แต่ฉันจะขอเชียร์ทั้งเวียดนามและอินโด no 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 comment นะฮะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามได้มาคอมเมนต์ว่า ทีมวอลเลย์บอลไทยก็เปรียบเสมือนกับต้มยำกุ้งจานโต ไม่ใช่ต้มยำกุ้งจานเล็กๆ ต้องเป็นต้มยำกุ้งจานขนาดยักษ์ คุณรู้จักหม้อไฟอินโดหรือไม่ ไม่ใช่การนำสุนัขมาใส่ แต่เป็นการเอากุ้งตัวใหญ่เท่าสุนัขมาใส่แทน นั่นแหละฉันถึงรักประเทศไทยมากๆ คอมเมนต์ต่อมาได้มาตอบว่าประเทศไทยนั้นเขาเก่งเรื่องฟุตบอลและวอลเลย์บอลเป็นอย่างมาก เขาคงจะมีการฝึกฝนตั้งแต่อยู่ในทารกครรภ์ของแม่ก่อนจะคลอดออกมาซะอีก และนี่คือเหตุผลที่ทำไมคนไทยถึงเก่งฟุตบอลและวอลเลย์บอลมาก หนึ่งในนั้นคงจะเป็นพรพันธ์เกิดปราดอย่างแน่นอน ที่ซ้อมฟุตบอลอยู่ในท้องแม่ ออกมาจึงเปลี่ยนจากการเตะเป็นการตบแทน ฉันรักเธอนะ ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสนามศึก VNL ต่อไปนั้นจะจัดขึ้นที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ แน่นอนว่าคนฟิลิปปินส์คงจะดีใจเป็นเนื้อเต้นอย่างมาก คุณคงจะแปลกใจใช่ไหมระหว่างคำว่าเนื้อเต้นและกุ้งเต้น คนเวียดนามนั้นเปรียบเสมือนกุ้งเต้น ส่วนคนไทยนั้นเปรียบเสมือนมาม่าต้มยำกุ้ง ฉันรักทั้งสองเมนูนี้ ฉันพร้อมที่จะซดทั้งหมดด้วยคำเดียว คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ชาวเวียดนามนั้นจะแพ้ประเทศไทยไปจนตายเพราะอะไรนะหรอ เพราะว่าคนไทยนั้นมีลัทธิการบูชาหมอผีและความเชื่อทางไสยศาสตร์ ซึ่งเหมือนกับประเทศอินโดซึ่งสามารถวิเคราะห์เกมได้อย่างล่วงหน้า ความเชื่อนี้คุณเคยได้ยินหรือไม่ หากคุณไม่เคยได้ยิน แสดงว่าคุณไม่ใช่ เอฟ ซี ที่แท้จริงของประเทศไทยและอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าประเทศไทยเขาคือ the best of the year คุณได้ยินคำนี้แล้วคุณจะดาว ฉันรู้สึกปวดท้องทุกครั้งที่ได้ยินประเทศไทย เข้าห้องน้ำสิครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้มาคอมเมนต์ว่า ฉันเคยอ่านประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลไทยมาก่อน เขามีการละเล่นมาตั้งแต่กรุงสุโขทัย เป็นเรื่องในสมัยอดีตชาติ คุณคงไม่เชื่อแน่นอน ทุกคนที่ตายไปล้วนกลับมาเกิดใหม่ในซีซั่นนี้ ฉันเชื่ออย่างนั้น นี่เป็นความเชื่อของฉัน และฉันรักวอลเลย์บอลไทยมากๆ ฉันอยากตายแล้วกลับไปเกิดใหม่กลายเป็นคนไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ ช่างเหมือนเดจาวูจังเลย การที่ไทยได้กลับไปเล่นการแข่งขัน VNL ในฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา มันทำให้หัวใจของฉันพองโต ที่จริงแล้วฉันว่าฟิลิปปินส์คงจะไม่มีทางจะสู้ไทยได้ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดคนนี้ได้มาพูดว่า ฉันอยากให้ทันทุยและซีที ได้ใส่หน้ากากหรือปลอมตัวเข้ามารับชมในกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ แมตช์ VNL ที่ไทยที่จะได้แข่งกับแคนาดาล่าสุด เขาจะได้มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น และหวังว่าเขาจะเลิกดู YouTube และมโนฝันสักที ฉันรักประเทศไทยและเกลียดอินโดนีเซีย โอ้ไม่ใช่ ฉันพูดผิด ฉันเกลียดเวียดนามแม่พูดแบบนี้ประเทศตัวเองก็เสียใจแย่สิครับ มีการพูดผิดว่าไม่รักประเทศตัวเองด้วย คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดคนนี้ได้มาคอมเมนต์ว่า ฉันอยากให้ประเทศไทยถอดรองเท้าออกมาสักหนึ่งข้าง จากนั้นก็เอาไปตบหน้าเวียดนามสักที ให้เขาตื่นจากความฝันที่ว่าตัวเองจะกลายเป็นแชมป์โลกในไม่ช้า ฉันว่ามันเป็นเรื่องที่มโนและเพ้อฝันมาก ฉันเกลียดเวียดนามและรักประเทศไทยสุดหัวใจ สู้ๆนะสาวๆ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามคนนี้ได้มาตอบว่า ฉันรักประเทศไทยและรักสไตล์การเล่นบอลเร็วของเขา เขามีเซตเตอร์ที่สุดแข็งแรง และนอกจากนั้นไม่น่าเชื่อเลยว่าไทยจะสามารถเอาชนะจีนได้ ฉันรักประเทศไทย อยากให้ประเทศไทยมาบอกประเทศฉันสักที ว่าให้เลิกมโนเพ้อฝันได้แล้ว นักกีฬาวันๆเอาแต่เล่น ติ๊กต็อก และถ่ายลงโซเชียล เขาขาดการฝึกซ้อม ฉันเกลียดประเทศตัวเอง เออใจเย็นๆนะครับ จากนั้นก็มีความคิดเห็นจากชาวอินโดนีเซียได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า คุณรู้หรือยังว่าทานทุยเขาเป็นผู้หญิงนะ ส่วนซีทีหรือบีทูเย็นเขาเป็นผู้ชายแปลงเพศมาเล่น ใครๆก็ว่าอย่างนั้น ขนาดคนในประเทศยังสงสัย ไม่ต้องพูดถึงว่าจะเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ฉันเชื่อมั่นว่าอย่างไรเขาก็คือ The Boy อย่างแน่นอน ต่อมาก็มีคนเวียดนามได้มาตอบว่า ฉันรักซีทีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า การที่ประเทศไทยนั้นได้ไปแข่งใน VNL มันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันเป็นเรื่องของศักยภาพและความสามารถจิตใจที่มีความเข้มแข็ง ซึ่งมันต่างจากประเทศฟิลิปปินส์อย่างสิ้นเชิง เขานั้นมีการออกมาโอ้อวดอย่างมากมายก่อนจะมีการแข่งขันในซีเกม จุดจบเป็นอย่างไร สามต่อศูนย์เซตพวกคุณก็เห็นกันแล้ว หยุดโม้หยุดมโนสักที ฟิลิปปินส์และจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและอินโดนีเซียที่ออกมาพูดด้วย skill ปากอันดูเดือด และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้น ไม่สามารถจะเหมารวมได้ว่าเป็นความคิดเห็นทั้งหมดของคนในประเทศ หวังว่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับวันนี้ OneMaster ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาพบกันในอีก แปด ชั่วโมงข้างหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ